เป็นความไฝ่ฝันของเจ้าสาวหลายท่านนะครับที่จะได้รอดซุ้มกะบี่นะครับเั้นอ้นกบี่ว่าพูวาลงาลงไาพุดซุ้มกะบี่วก่ 바他유가사이즈입 天同。